ตามเข้าไปครับ ระเบิดเด้งกลับ ต้องเป็นทีมครับเราจะเล่นกับกากเหมือนเดิมไม่ได้นะครับยูเซอร์
Sound muted.
โอ้โหสบายโดยไม่ต้องลงแรงนะครับสบายจริงๆนะครับเกมแรก โหมดมาคู่ โอเค ใครหนีเขาไม่ได้หนีเขาดูสเต็ปอยู่ โอ้โหจอแจ็ค เอานี่กูวนกลับมาที่เก่าเลยวะเนี่ย โอ้ยไม่ได้แดกหรอกกูมีเลือดอยู่ ไอ้น้องพี่มีเลือดนี่โอ้โหเลือดพี่เต็มเหมือนเดิม เขาทำไงอ๋อเขาเปลี่ยนมีดโอ้เปลี่ยนมีด อ๋อเปลี่ยนมีดควงปืน โอ้โหสบายจริงๆนะ ไม่ต้องมีเฮียก็ได้นะ จริงๆแม่งทีมไม่ต้องมีเฮียอยู่ก็สบายนะครับยูเซอร์ โอ้โหแต่กูยังไม่เห็นหน้าตาพี่โป๊ตเห็นหน้าตาพี่โป๊ตมาคงเป็นยังไงเนี่ยยัง แหม พี่โป๊ตอยู่ไหนวะ โอ้โหเห็นแล้ว นี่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  โอ้โห โอ้โหไม่น่าเลยกู แม่ง อันนี้เป็นการเราหลอกล่อให้เพื่อนเราครับเอาหลอกล่อให้เพื่อนเราครับแล้วแบบว่า ให้เพื่อนเรายิงเรายอมเสียสละ แบบนี่ครับเรามีสเต็ปแล้ว โอ้โหเนี่ยแค่เอ้ยหน้าสั่นเลยสเต็ปกู โยเบสซ่า เพิ่มไม่ทันแล้วลุงเลือดไหลตายหาไปแล้ว เอาละครับสบาย โอ้ทีมเฮียนี่ครับมือสังหารโหด เย็ดเค เฮือเฮือ มาเต็มว่ะทีมเฮียแม่ง มาว่ะ โอ้ย มันจริงๆ 4-0 พูนสวัสดิ์ ใช้ได้ใช้ได้ ทำไมสบายแบบนี้ ด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วยอ่ะ